เผยสเปค Motorola Edge 40 และ Edge 40 Pro ใช้ชิป Dimensity 8020 และ Snapdragon 8 Gen 2 พร้อมจอ 165 Hz ล่าสุดได้มีข้อมูลสเปคของ Motorola Edge 40 และ Motorola Edge 40 Pro สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดของทาง Motorola เผยมาแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ได้ยืนยันว่า Motorola Edge 40 Pro จะเป็นรุ่นรีแบรนด์ของ Motorola Edge 40 ที่วางจำหน่ายไปแล้วที่ประเทศจีนนั่นเองครับ โดยสมาร์ทโฟน Motorola Edge 40 Pro มีหน้าจอ OLED ขนาด 6.7 นิ้ว ความคมชัดระดับ 1080 คูณ 2400 พิกเซล รองรับค่า refresh rate สูงสุดถึง 165 Hz ใช้ชิประดับท็อป Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 ให้แรมมาแบบ LPDDR5X ที่ 12 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 4.0 ความจุ 256 GB ให้กล้องหลังคู่ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล